สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการราชบุรีมีดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับวันหยุดสบายๆแบบนี้ค่ะรายการราชบุรีมีดีนั้นเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวและสถานที่ต่างๆในจังหวัดราชบุรีหลากหลายสถานที่ด้วยกันนะคะและเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็มาอยู่ในพื้นที่ของตำบลห้วยไผ่ค่ะและสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์คลาสสิกวันนี้ไม่ควรพลาดค่ะดิฉันมาอยู่ที่ลมโชยคาแคร์สถานที่แห่งนี้มีรถคลาสสิกเพื่อที่จะจัดจำหน่ายและก็เป็นที่ในเรื่องของการประกวดด้วยนะคะก็เดี๋ยวกลับไปติดตามรับชมกันค่ะกับท่านผู้บริหารของลมโชยคาแคร์แห่งนี้ค่ะ
Walking through a party in the county jail. The prison band was there and they began to wail.
ค่ะช่วงนี้นะคะเราก็ได้มาพบกับท่านผู้บริหารลมโชยคาแคร์ค่ะท่านผู้บริหารคนนี้นะคะต้องบอกว่าท่านมีเรื่องของรถคลาสสิกให้คุณได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันนะคะหลากหลายคันเลยทีเดียวค่ะตอนนี้ที่ฉันได้อยู่กับคุณพี่ ธีรศักดิ์แล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่ธีรศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ดูต้องถามก่อนนิดนึงเลยในเรื่องของความเป็นมาที่จริงแล้วพี่มีความเป็นมายังไงที่ได้มาจัดจำหน่ายรถคลาสสิกแบบนี้ค่ะพี่
โอเคครับผมก็ผมมีพื้นฐานอยู่ในรถมือสองอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วตอนนี้วงการตลาดมันปั่นป่วนเพราะว่ารถใหม่ป้ายแดงมันมาตีทำให้รถเต็นท์มือสองเนี่ยสู้ไม่ได้ครับเพราะว่ารถคันแรกโครงการรถคันแรกก็ใช่ไหมครับได้รถ100,000รถเก๋งรถปิกอัพก็7-8 หมื่นใช่ไหมครับนะครับแล้วก็รถใหม่ป้ายแดงก็แถมประกันฟรีประกันฟรีดอกเบี้ยผ่อนดาวน์ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับรถมือสองก็เลยขายไม่ออกกันเลยครับต้องปิดกันเพื่อนๆก็ต้องใครสายป่านไม่ยาวก็ต้องปิดตัวลงไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็เลยหันมาเล่นรถคลาสสิก
ค่ะ ค่ะ
รถคลาสสิกที่แบบว่ายังไม่มีใครทำใช่ไหมครับเพราะว่ามันต้องซื้อสดมันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ไงครับ
อืมค่ะมีความชอบส่วนตัวไหมคะในเรื่องของรถคลาสสิก
นั่นแหละครับ มีความชอบส่วนตัวด้วยใช่ครับเวลาไปกับเพื่อนๆไปงานที่เขาจัดงานที่หัวหินที่พัทยาที่สุพรรณที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับเราก็ไปเห็นว่า มันสวยดีเราก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะได้ไว้ครอบครองสักคันหนึ่งอะไรเงี้ยพอตอนหลังชอบเลยซื้อเยอะแยะเลยครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งก็ทราบมาว่าพี่ก็ยังนำรถคลาสสิกต่างๆพวกนี้เนี่ยเข้าร่วมในการแข่งขันในรายการต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ในราชบุรีเองหรือว่าในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ
ในพื้นที่ต่างจังหวัดครับนี่ก็ไปมา4งานนะครับมีสุพรรณบุรีก็อเมริกันคาร์คลับมากัน200-300คันใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่พัทยา เมื่อเร็วๆนี้งานดัตสันไทยแลนด์ครบรอบ4ปีของพี่ตะวันก็มากัน200-300คันจัดที่ของดร.ถาวรพรประภาสยามคันที่ขับนะครับติดกับ
ค่ะ ค่ะ
สยามกลการนะครับที่เขามอบที่ให้เราจัดฟรีแล้วก็หัวหินก็งานโรงแรมอมรีที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยวันที่
ค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่ที่15 16ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
15 16ใช่ครับ
ก็ได้มีการจัดงานกันผ่านพ้นไปแล้วอะนะคะก็เลยเราก็เลยนำรถเข้าไปร่วมในเรื่องของการแข่งขันด้วยนะคะ
ใช่ครับ ผ่านพ้นไปแล้วใช่ครับ ครับ ครับผม
ถ้าถามถึงแนวโน้มในเรื่องของ รถคลาสสิกต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ พี่ธีรศักดิ์มองว่า มีความเป็นไปได้ในอนาคตมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องของการทำตลาดในอนาคตนะคะ
อ๋อ มัน เป็นเฉพาะกลุ่มนะครับรถคลาสสิกที่เพราะว่ามันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ต้องคนชอบต้องคนเงินเหลือใช้นะใช่ไหมครับเพราะว่ามันขี่ใช้งานประจำวันไม่ได้มันต้องเอาไว้ขี่ฉับฉวยไว้โชว์ไว้อวดอะไรเงี้ยนะว่าใครมีรุ่นไหนยิ่งเก่าๆยิ่งหลังสงครามโลกหลังที่อายุ100กว่าปีหรือ50-70 ปีอะไรเงี้ยมันก็จะเท่ใช่ไหมครับที่เขาประกวดรถคลาสสิกกันเนี่ยใครมีอุปกรณ์ครบเก่าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่ของเรานี่อยู่ราคาไม่แรง200,000
ค่ะ ค่ะ
300,000 400,000อะไรเงี้ยที่วัยรุ่นก็ซื้อได้ใช่ไหมครับช้างเหยียบอะไรเงี้ยครับดัตสันอย่างเงี้ย BMW หรือ Skyline อะไรเงี้ยนะครับ40อะไรตัวแรกๆ2-3 แสนบาทอะไรเงี้ยนะครับเราไม่ใช่รถที่แบบว่าเป็นล้านๆแบบว่าจากัวปอร์เช่หรือเป็น
ค่ะ ค่ะ
อเมริกันที่แบบว่าแพงๆใช่ไหมครับนั่นแหละครับ
ค่ะ ในราชบุรีมีที่นี่ที่เดียวหรือเปล่าคะต้องถามอย่างนี้ก่อน
ในราชบุรี มีที่นี่ที่เยอะที่สุดนะของผมนะแต่มีอยู่3ที่ที่เพื่อนๆนะครับในกลุ่มของอย่างของ
ค่ะ ค่ะ
A เงี้ย ที่เขาจัดรายการรถนิยมใช่ไหมครับของ A อยู่บ้านไร่นะพี่กุลทองและของหนึ่งจอมบึง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยของเพื่อนๆนะครับ
แล้วก็ในส่วนของพี่ก็จะที่พื้นที่ตรงนี้นะคะลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวชมหรือว่ามาชมเชยรถเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นไหนกันบ้างอะคะ
ของพี่อยู่ที่นี่ใช่ครับ อ๋อ ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นที่เขามาเที่ยวที่สวนผึ้งจอมบึงบ้านเราเงี้ยนะแวะพอเห็นเขาเลี้ยวรถกลับเลี้ยวรถกลับอย่างเงี้ยนะครับแล้วมาถ่ายรูปบ้างบางคนไม่ได้ซื้อก็มาถ่ายรูปบางคนก็แลกเปลี่ยนว่าซื้ออะไรที่ไหนรุ่นนี้ผมใช้อยู่อะไรแบบนี้ครับเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงช่วยให้พี่พาชมภายในรถสักนิดหนึ่งและช่วยแนะนำนิดหนึ่งนะคะ
ได้ครับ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 
ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนภายในรถนะคะ
ได้ครับ ครับคันนี้เป็นดัตสัน320เป็นรุ่นแรกๆของดัตสันนะครับที่จดทะเบียนปี 2507 8 90 อะไรอย่างเงี้ยนะครับรุ่นแรกพอรุ่นนี้ต่อมาถึงจะเป็น 521 520 ที่เป็นข้างล่องแล้วก็ตามมาด้วยช้างเหยียบนะครับรุ่นนี้ก็หายากนะครับที่มีอยู่ในบ้านเราไม่กี่คันนี้นับไม่ถึง10 คันได้ครับ
คันนี้รู้สึกว่าจะ ไม่ต่ำกว่า10 ปีถูกไหม
คันนี้ 40-50 ปีนะครับ
นั่นนะ
คันนี้ 2507 ก็ 49 ปีเงี้ยเท่ากับอายุพอดีเงี้ยคันนี้ก็มีประวัติดีนะครับที่ถ่ายหนังที่ช่อง3ครับที่เจนนี่เทมโพธิวันกับป้อณัฐวุฒิกิจใจที่เล่นเนี่ยแต่ไม่รู้เรื่องอะไรที่ผ่านมานะครับอยู่กับเจ้าของเดิมของพี่ภพสร้างแง้วเลโทคาครับ
อ๋อค่ะอันนี้ราคาสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ถ้าสมมติ
ก็ผมตั้งไว้ที่ 200,000 ต้นๆนี้นะครับเนี่ยสภาพแบบนี้นะครับที่เราแต่งให้ผมหมดแล้วครับเครื่องสีอะไรทำหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
Jailhouse rock. Number 47 said to number 3, you the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with your company. Come on and do the jailhouse rock with me, let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock, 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 rock.
Sad sack was sitting on a block of stone, way over in the corner, weeping all alone. The warden said, hey buddy, don't you be no square. If you can't find a partner, use a wooden chair. Let rock. Everybody let rock. Everybody in the whole cell block. Shifty Henry said the bugs for
ค่ะและ นี่ก็คือทั้งหมดของรายการราชบุรีมีดีในวันนี้นะคะกับรถคลาสสิกค่ะที่ลมโชยคาแคแห่งนี้สำหรับผู้ที่สนใจแล้วก็เดินทางมาเที่ยวชมได้นะคะที่นี่ตำบลห้วยไผ่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะรายการราชบุรีมีดีหมดเวลาลงแล้วค่ะสัปดาห์หน้านั้นรายการราชบุรีมีดีจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนติดตามรับชมกันได้วันนี้ดิฉันต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Dancing to the jailhouse rock, dancing to the jailhouse rock, dancing to the jailhouse rock, dancing to the jailhouse rock.